สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาทำการแก้ไขรถ ยามาฮ่า สปาร์ค นะครับ คันนี้ได้แก้ไขเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเบื้องต้นที่ลูกค้าเอามาก็คือว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เลย ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่แล้วแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนใหม่แล้วนะครับไฟมาดีอยู่ปกตินะครับ ทีนี้มันยังสตาร์ทไม่ติดผมก็เลยได้ทำการล้างคาบูนะครับถอดมาล้างคาบูใหม่นะครับล้างคาบูแล้วก็สตาร์ทติดโอเคเร่งได้เบาได้ปกตินะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ ได้แก้ไขก็คือว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเหลือไม่เยอะนะครับก็เลยได้ทำการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับเป่าไส้กรอง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเหลือครึ่งนึง เหลืออยู่ประมาณ400 ซีซีนะครับปกติมันจะเติมอยู่800นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเครื่องคันนี้ หลักๆแล้วก็จะมีล้างคาบู นะครับล้างคาบูที่ลูกค้าเปลี่ยนมาก็คือหัวเทียนนะครับปลั๊กหัวเทียนก็โอเคนะครับ แล้วก็ล้างคาบูเป่าไส้กรองแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ ถ้าเป็นยามาฮ่านะครับยามาฮ่าคาบูเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับก็ ล้างคาบูก็เรียบร้อยนะครับล้างคาบูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ เปลี่ยนหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนแล้วก็เป่าไส้กรองก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับผมอันนี้ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้ารถเรานะครับขับอยู่ดีๆแล้วก็ดับนะครับถ้าเปลี่ยนหัวเทียนแล้วไม่หายก็ต้องล้างคาบูนะครับ แล้วก็ ถ้าได้มาแล้วก็ได้ทำการเช็คหัวน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ